สวัสดีจ้าทุกคน แม่พามาทอดกล้วยฉาบนะจ้าเนาะเนี่ย ทอดกล้วยฉาบจ้าแม่แก้วนะจ้า งามบ่จ้างามบ่ นี่เฮาฝานไว้แบบนี้แล้วเนาะจ้าเนาะ แม่ฝานใส่สามไว้แบบนี้แล้วใส่กะละมังไว้ นี่ฝานไว้ ฝานเป็นริ้วเป็นริ้วแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่งามบ่จ้า ฝานไว้แล้วในกระบะนี่เนาะจ้าเนาะได้อยู่สองชุดนะจ้านี่ สองชุดชุดหนึ่งกับ13ถุงนะจ้า นี่แม่ทอดขาเลย เฮาก็คนไปคนมาทีละเนาะจ้าเนาะ นี่ทอดบ่ยากเด้อจ้ากล้วยฉาบ คนแบบนี้มันสิทั่วนะจ้ะ นี่มันสิสุกทั่วกัน เอากระช้อนตักคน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 นะจ้ะเนาะนี่ งามบ่จ้าส่ำนี้พอเอาขึ้นได้แล้วนะจ้าเนาะนี่เนาะมันสิไหม้เฮาเพื่อไว้จะใส่น้ำตาลอีกเนาะจ้าเนาะ น้ำตาลอีกเที่ยวหนึ่งนะจ้าจังสิแล้วอันนี้คือทอดครั้งแรกนะจ้าทอดจืดนะจ้าเนาะ ทอดจืด แล้วแม่สิเอาขึ้นให้เบิ่งนะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอจักหน่อยเนาะค่ะ จับกล้องผู้เดียวนะจ้าเนาะ จ้า อันนี้แม่เอาขึ้นจากน้ำมันแล้วเนาะจ้าเนาะ ขึ้นจากน้ำมันแล้วนี่ นี่จ้ะ เฮาก็ทิกน้ำมันออก นี่จ้ะเป็นแบบนี้แหละนะจ้ะกระช้อนเอากระช้อนตักเนาะ นี่เฮาก็เอามาวางไว้ มาไว้ให้มันเย็นก่อนนะจ้าเนาะทุกคน นี่จ้าได้แล้วฝาดหนึ่งแล้วจ้าเนาะ อันนี้ ก่อนเฮาสิเอา กล้วย ลงอีกเฮาก็ เอากระช้อนตักเศษน้อยๆมันออกก่อนนะจ้าเนาะเดี๋ยวมันสิไหม้เนาะ นี่จ้านี่แม่ก็สิเอาตัวนี้ลง นี่ ลงทีละน้อยเนาะ ลงทีละอันทีละกีบนะจ้านี่ เอาลงแบบนี้เลยจ้า คันเฮาเอาแบบนี้ลงหมดเลยเป็นก้อนลงเลยบ่ได้นะจ้าเนาะมันติดกันจ้า มันติดกันเดี๋ยวมันสิบ่สุกทั่วถึงกันเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆเอาสีกใส่ทีละอันได้จ้า นี่สีกใส่ทีละกีบเลยจ้านี่แบบแม่เฮ็ดนี่ ทีละกีบละกีบมันสิฟูขึ้นนะจ้า จมลงบ่โดนก็ฟูขึ้นนะจ้าถ้าน้ำมันบ่ทันร้อนอันนี้คือน้ำมันเดือดอยู่แล้วจ้า ได้แล้วฝาดหนึ่ง นี่ฝาดที่สองบ่ต้องเฮ็ดฝาดใหญ่ก็ได้เนาะจ้าเนาะ ถ้าเฮ็ดกินธรรมดาบ่ต้องเฮ็ดฝาดใหญ่เด้อจ้า มันจังเป็นอันนี้ เป็นกีบงามเนาะจ้าเนาะบ่แตกบ่มุนเนาะ นี่ แม่ก็ใส่มือเดียวนะจ้ามือหนึ่งจับกล้อง เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องออกมาจากในเรือน ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งแบบฉุกเฉินนะจ้าเนาะ พอรู้การเฮ็ดเนาะจ้า สอนให้เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันเป็นก็เบิ่งตัวอย่างแม่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดกินได้จ้า นี่ มักจืดก็เฮ็ดแบบจืด เฮาทอดออกแล้วกรอบแล้วเย็นแล้ว เฮาก็ไปเอาหยิบเกลือใส่จักหน่อย ก็เป็นรสจืดแล้วนะจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนแม่สิคนให้เบิ่ง นี่จ้ะ คนไปคนมา ป่านนี้บ่เฮ็ดใหญ่เนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดใหญ่นี่มันสิเป็นกีบงามนะจ้ะ นี่ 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 มันสิบ่แน่นกันเนาะจ้ะ นี่ โอ้ งามขนาดเนาะจ้ะเนาะทุกคน เบิ่งดู สวยงามมากๆ เลย บัดนี้ก็สิให้เบิ่งอันนี้ เย็นแล้วนะจ๊ะ เย็นแล้ว เย็นแล้วจ้ะ เทลงเลย เทใส่ถาดเลยจ้า นี่ สวยงามมากๆ เลยจ้า ดูสิคะ ดูสิคะ จะไปกินแล้วจ้าทุกคน กรอบดีจ้า กรอบดี จ้า คลิปนี้แม่ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ คอยเบิ่งคลิปใหม่อีกเนาะจ้า ขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะ ให้กำลังใจค่ะ สวัสดีจ้า